นี่ไม่ใช่แค่ลิปธรรมดา แต่เป็นลิปแบบ multi use สวยครบจบในแท่งเดียวค่ะ PomPom DewyMatteLip ลิป dewy matte ที่ปังมากตอนนี้นะคะจาก Gentle Colors ทาได้แบบ 3 in 1 ทั้งปากแก้มตา 6 Cambridge Cocoa 09 Boston Blush 12 Williams Wine ลุคแรกนะคะพลอยจะใช้
0
406 Cambridge Cocoa ทาทั้งปากแก้มแล้วก็ตานะคะ เป็นสีน้ำตาลที่ดูดีดูมีสไตล์สุดๆเลยทุกคนพลอยชอบมากเลยนะคะ สีนี้ ใครเป็นสาวสายชิคพลอยแนะนำสีนี้เลยค่ะ ลุคต่อไปนะคะพลอยจะใช้สี 09 Boston Blush เป็นสีชมพูที่น่ารักมากเลยทุกคนแรกที่ทาเป็นเนื้อ
ตอน
dewy นะคะ พอเกลี่ยแล้วเป็นเนื้อ matte ที่ยิ่ง blend ยิ่งเบลอสวยเนื้อนุ่มเกลี่ยง่ายมาก สีนี้คือ My Lips But Better เลยค่ะ สามารถทาได้ everyday look เลย ต่อไปพลอยจะใช้สี 12 Williams Wine ด้านในปากนะคะ ทาแบบ ombre และเติมตรงแก้มอีกนิดนึงให้แก้มดูไล่สีและเติมที่ตาอีกหน่อยให้ดูมีมิติมากขึ้น ทารวมกันแล้วลุคนี้สวยเลยชิคมากเลิศมากค่ะ ลุคนี้คือสวย glam มากลุคไหนก็สวยจึ้งที่สำคัญคือใช้ง่ายสุดๆ
แต่
รู้สึกสนุกกับการแต่งหน้ามากเลยค่ะ เลิศขนาดนี้แล้วเราจะมีแค่สีเดียวได้หรอ แนะนำว่าจัดไปเลยทั้ง 3 สีค่ะ ตอนนี้เขาแถมกิ๊บปอมๆน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ กดได้กดค่ะทุกคน